สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
fan meeting ครั้งนี้ยังไงบ้างครับคุณขา
เอ่อเป็นคอนเสิร์ตครบรอบ ห้า ปีของรักนะต้าวานครับเออวันนี้เรามาในทีมงานมหาสมุทรแห่งรัก
ครับ
เออ
ใช่
เกิดขึ้นจากอะไรยังไง ความคิดถึงหรือว่ายังไง
ก็มันเปรียบเสมือนการเดินทางของพวกเราทั้งสองคนที่ ที่โอบโอบอุ้มด้วยมหาสมุทร
เออ
อืม
แฟนๆก็รอกันมานานเนาะ
รอมานานหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับ
เออแต่ว่านี่เป็นเป็นรอบในรอบกี่ปี
เออ
ห้าปีครับ
ห้าปีเลย
ในรอบห้าปี มันเกิดมาจากความรักความคิดถึง
เออ
ของพวกเราแล้วก็รวมถึง เอฟ ซี
เออ
ตอนนี้จัดมาเดินทางมาถึงปีที่ห้าแล้ว ก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิม
เออ
ตื่นเต้นไหมครับวันนี้ต้องได้มาเจอแฟนๆ
อ่าทีแรกตื่นเต้นอยู่ครับ แต่หลังๆมันเหนื่อยก็เลยกลบความตื่นเต้นไปหมดเลย
เกิดจากอะไร
เหนื่อยเพราะว่าอะไรซ้อม
เหนื่อยเพราะอะไรอ่ะ
วันนี้
ซ้อมทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่ได้นอน
วันนี้ line up line up แน่นมากครับ
แน่นมากครับ
เออ
เตรียมไว้เยอะแค่ไหนคะวันนี้เตรียมอะไรไว้บ้าง
อัดแน่นไม่ว่าจะเป็นโชว์โชว์พิเศษไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องเพลงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเวทีรูปแบบแสงสีเสียง
ครับ
อ๋อ เห็นบอกว่าคุณนุ๊กกับปายจะมีแบบเปิดตัวด้วยโหนสลิงด้วย
นุกนุกโหนนะนุกโหนมาแล้วเมื่อกี้
โหนมา เออ เห็นบอกได้อะไรที่เราเหนื่อยสุดเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมพูดไปนะครับนั่นแหละก็มันเป็นการมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เปิดตัวหรอกมันทั้งโชว์เลยมันเป็นการมอบในสิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยเห็น
อ่า เออ
พวกเราโชว์บนเวทีแค่นั้นเอง
เออจริงๆโชว์เรามีส่วนช่วยคิดไอเดียอะไรจากพวกเราบ้าง
ครับ
ก็ช่วยกันออกแบบทั้งสอง
เออ
เพราะว่าคือตามกิมมิคของเราก็คือไม่มีใครที่จะรู้เรื่องราวของนุ๊กปายได้ดี
ครับ
ใช่ก็เลยเป็นการรูปแบบออกแบบโชว์โดยโดยพวกเรา
ตอนแรกวางคุยกันยังไง ตอนแรกที่จะทำงานกันว่าแบบเราอยากได้อะไรแบบไหน
เรามีการคุยกันมานานมาก
ใช่
เรื่องที่จะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆแต่ว่าอันเนี้ยมันคือเป็นปีที่ห้าแล้วอันนี้เราจัดทุกปีอยู่แล้วและซึ่งมันเป็นคอนเสิร์ตปีที่ห้าแล้วมันใหญ่กว่าในทุกๆครั้งที่เราจัดมาถามว่ามันเป็นการคุยกันยังไงก็คือก็ทีมงานทุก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 ท่านทุกๆคนก็จะเป็นพวกเอ่ออะไรนะที่เวลาเขาจัดเขาเขาจัดงาน
อ่าอ่าอ่า
Organize
โอ้ย organize
โอเคไหนโอเคไหน
ขอโทษหน่อยพ่อเลย
เออ เออ
เกี่ยวครีเอทีฟแล้วไม่รู้
เออ อ่ะไงต่อ
organize organize เขาก็จะมาถามว่าต้องการงานแบบไหน
อ่า
ก็ง่ายๆครับก็คือคำว่านุ๊กปาย
อืม
ก็ให้ organize เขาไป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 ดูเรื่องราวของนุ๊กปายตั้งแต่แรกเลย
อืม
จนถึงวันนี้และรวมถึงเราทั้งสองคนก็ได้นั่งพูดเรื่องราวว่าเป็นมายังไงนุ๊กปายมาเจอกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ครับ
พอสเกลงานมันใหญ่ขึ้น
ใช่
พอสเกลงานมันใหญ่ขึ้นวันนี้จำนวนแฟนคลับมาเท่าไหร่
รู้ไหมฮะ
สองพัน
กี่
กี่พันกี่หมื่น
สามพัน
อุ้ย
เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเกิน
เยอะอยู่นะ
เออ
เกิน
เออ
มี
ใน live stream ด้วย
ก็ไม่หรอก ใน live stream ตอนนี้พยายามสู่หนึ่งหมื่นแล้วครับ
โอ้
แล้วที่มาดูหน้างานแล้วรู้ไหมปริมาณเนี่ยที่มันแบบเนืองแน่นกันขนาดนี้
อ๋อเดี๋ยวยังให้นุกไปลองนับดูก่อนแป๊บนึง
อ่ะ
เออ
ทีละคนแล้วนะ
หนึ่งสองสามไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตพอดี ประมาณสามพันได้ครับ
สามพันเนาะเออ
มั้ง
แต่ก็จริงๆก็คือเขาเรียกว่าแบบบัตรเราอะไรมันก็รันไปวันของแฟนคลับก็อยากจะมาเจอกันครั้งนี้เออความพิเศษ
ครับ
ครั้งนี้ค่ะ เขาเดินทางมาห้าแล้ว
เอาตรงไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่
เออ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างพิเศษ
เออ
ทุกอย่างพิเศษ
เปิดมามีแต่ว้าวว้าวว้าว
ว้าหมดจริงๆอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น
อันนี้จริง
พี่ๆอ่ะพี่ๆอยู่ไหมวันเนี้ย
อยู่อยู่
เออ
เออเดี๋ยวรอดู
อยู่
จ่ายจ่าย
เลยเนี่ย
จ่ายค่าบัตรยัง
กี่ชั่วโมงเอาดีกว่าวันนี้กี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงครับ
ๆใช่ครับ
แล้วเราร้องกี่ชั่วโมง
ลองกันลองกันสิบสิบห้านาทีมั้ง
สิบนาที
เออสิบห้าทีแล้วที่เหลือ
อีกที่เหลือเล่นไป
พูด
ที่เหลือดนตรีอย่างเดียว
ไม่ไม่คือคือคือ ถามว่าเราร้องกี่ชั่วโมงกี่นาทีคือมันจะเป็นการ ทั้งร้องและทั้งโชว์
อ่า
อ่า
และทั้งแสดง
เออ
อ่า
มัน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 ครบรสครบรสครับครบรสครั่บ
ใช
การแสดง
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามี part แบบว่าละครเวทีข้างบนด้วย
ไม่มีครับ
อันนี้
แล้วแสดงอะไรวะ
แต่เต้นมีแน่นอน
ไม่โกหกครับ
เออ
แต่เต้นมีการ
เออ
การโชว์การแสดงก็คือการร้องเพลง
อาจจะเต้นนิดๆหน่อย
อ่
ด้วย
ๆค
า
เออ
รับ
อ่ะอย่างเต้นลอง sample ให้ดูหน่อย
เออนิดนึงนิดนึง step
มีท่าอะไรบ้างไหม
เนี่ยเนี่ยแบบว่า
ไปไป
วันนี้จะได้เห็นท่าอะไรบ้าง
ความว้าวอ่ะเออเอออ่ะ
แต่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 
เอาดีๆเลย เออ
ถ้าอนุบาลมาก
แต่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 เออเออเออ
ถ้าอนุบาลมากไป
แต่มีไม่มี
เออ
แน่นอน
ไม่มีมาเตะนุ๊กธนดลได้เลย
เฮ้ย
เอา
มันอาจจะไม่มีเพราะเราลืม
ไม่แล้วคิวยุ่งกันทั้งคู่เนี่ยเราหาคิวไงมา match กันให้มันแบบ
ยากครับถามว่า
ซ้อมใช่ไหม
ถามว่าหาคิวไงคือมันยากมาก
เออ
เราคุยกันผมกับปายคุยกันว่าจะจัดงานอ่ะตอนนั้นอ่ะเราก็แค่คุยกันเนาะแล้วเราก็แค่วางไว้ว่าเออวันหนึ่ง
ใช่
run through อะไรเงี้ย
อ่ะ
พอมันมาสเกลใหญ่ขึ้น
เออ
มัน ไม่สามารถที่จะ run through แค่วันเดียวหรือซ้อมแค่วันเดีย่วได้
ใช
เออ
มันต้องมีวันอื่นมา แล้วผมก็บอกโอ้โหทั้งละครกำลังจะปิดกล้องด้วยแล้วปายก็มีทั้งงานคอนเสิร์ตทั้งซีรีส์อะไรเงี้ย
เออ ดูนี่ เออ เออ
มันก็เลยตรงกันยากมากบางครั้งผมอาจจะ ก่อนผมไป
เออ
ก่อนผมไปคอนเสิร์ตอะไรเนี้ยก็อาจจะ
เออ
คิวอาจจะไปก่อน
อยากไว้อะ แป๊บนึง
เออเราเลยตัดสินใจว่าเออไม่ซ้อมซะเลย
ซ้อมซ้อมอยู่
ใช่ครับไม่ซ้อมซะเลยก็เลยไม่ได้มีความพร้อมอะไรทั้งสิ้นเลยวันนี้
เดี๋ยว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  ซ้อมอยู่ครับเราแอบซ้อมกันอยู่ครับ
เออ
เออ
แต่ว่าก็จะยอมเหนื่อยหน่อยช่วงที่ผ่านมา
ใช่ก็ก็เหนื่อยคูณสองไปหน่อย
ใช่
เออ
สองวันที่ผ่านมาแล้วก็ run through run through เนื่องด้วยแบบว่าสถานที่เขาได้ในห้องประชุมเราก็เลยเราก็เลยต้องไปซ้อมในห้องซ้อมแล้วก็ซ้อม
เออ
ใช่
การโชว์การแสดงเรื่องการเต้นการร้องเพลง
อืม
อืม
เราสองคนจะบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาแบบว่ายังรักเราเหนียวแน่นกันขนาดนี้บ้างเขารอด้วยความคิดถึงมาตลอดงานคู่กันเนี่ย
เอาคุณไปก่อนแล้วกัน คุณไปก่อน
แต่
จะได้กอบเนาะ
เห็นรอยยิ้มของทุกคนวันนี้ก็มีความสุขมาก
เออ
อะไรระยะเวลามันอาจจะไม่ค่อยสำคัญ
อืม
แต่การที่เราเดินไปด้วยกันมันสำคัญมากมันสำคัญก็เลยแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับเราเสมอมา แล้วก็ยินดี แล้วก็ ผมรักแฟนคลับมาก
เออ
ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ด้วยความรักแบบนี้ไปนานๆครับ
อ่ะนุกพูดบ้าง
เออ อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอ่ะนุ๊ก
อ่ะ นี่ไง
อนุไป
เขาพูดมาดีขนาดเนี้ย
ครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนบ๊ายบายนะ
ไม่มีของตัวเองเลยเห
ไม่
ไม่
รอ
ไม่เท่
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนบ๊ายบาย
อ่า
ผมอาจจะเสริมขึ้นมา
อ่า
เออ
ก็คือว่างานวันนี้ผมดีใจนะที่ คนหน้าเวทีทุกๆคนที่เขามาและใน stream live ลุ้นทะยานสู่ หนึ่งหมื่น คน
เออ
ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราในวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็คิดไว้เลยว่า วันนี้จะเป็นวันที่ตาถึงตาใจแล้วก็อยู่ในใจทุกคน ตลอดไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงทุกคนจะไม่มีวันลืมวันวันนี้แน่นอน
เออ
แต่ห้าปีคิดไหมว่าแบบโหเราเดินทางด้วยกันกับเขามาห้าปีแล้วอะก็คิดถึงวันแรกไหมว่ามันจะมี
มันเป็น มันมัน มันเป็นความคิดและแล้วก็ความรู้สึกที่แบบว่า มันมันไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อตั้งแต่ เราทั้งสองคนน่ะ
ใช่
มาเขาเรียกว่าจากเด็กบ้านนอกเด็กธรรมดาเด็กพนักงานเด็กนักร้องที่ยังไม่ได้มีกระแสมาวันหนึ่งทุกคนให้ความสำคัญทุกคนมา
อ่า
ตั้งว่าให้เป็นคู่จิ้นอะไรเงี้ย่
ใช
นั่นแหละมันมัน มันมันไม่น่าเชื่อตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้คือมัน
อืม
อธิบายไม่ได้ครับ
เออ
ความรักมันล้นจริงๆครับ
แล้วความรักของเราสองคนล่ะคะ
เอ้ย
ก็
เออ อะไรอะโมอะไรพูด
แต่ แต่ตามจริงเรารู้จักกันจริงๆประมาณเก้าเริ่มประมาณปีที่แปดปีปีที่เก้าแล้ว
อืมนานมาก
เออเออ
ใช่ครับ เพราะว่าตั้งแต่สมัยไปเป็นพนักงานแล้วเขาเป็นนักร้องเป็นศิลปินใช่ครับแต่แต่ร่วมเดินทางกันมาแบบนี้ร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านกันมาช่วงเวลา
เออเป็นศิลปิน
บางบางเวลา อะไร
อะไรตกวะ
แหวนเพชร
เพชรใคร
ของใครของใคร
ทำไมกระเด็นไกลจังเลย
อ๋ออ๋อที่หนีบหู
เออ
เรียกว่านอกมากเขาเรียกเอเอียอะไรอย่างเงี้ย ที่หนีบ
ใช่กูรู้
ที่หนีบหู
เออ
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้
เออหนีบให้หน่อยหนีบให้หน่อย โอเคนี่เออ
มืดสักพักไม่รู้ว่าพูดถึงไหนแล้วครับตอนนี้
เอออาการเดินทางมาตั้งเก้าปีสิบปีแล้วตั้งแต่เป็นพนักงานจนมาเป็น
หายแน่นอน
เป็นเพื่อนกัน
ครับ
พี่เชื่อไหมว่า วันนี้เราย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองที่คนทำมาให้รวมเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
นุ๊กปายไม่มีอะไรน่าตกหลุมรักเลยมันเป็นความธรรมดาเป็นความที่ ไม่มีอะไรพิเศษ
ความธรรมดาที่แสนพิเศษไง
ใช่แต่ทุก
เออ
เออ
คนตกหลุมรักในในจังหวะนั้น
ความหล่อนุกท่าโดน
เออ โอ้ยหัวเกรียนนะ ใช่ เลยแบบว่า ขอบคุณที่วันนั้นไม่รู้ว่ารักเราเพราะอะไร
อืม
แต่ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับเราก้าวเดินต่อไป
เออ
ใช่
คู่เราก็จะ support กันต่อไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆงานงานเดี่ยวงานอะไรก็ support กันต่อไป
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะนุ๊กมีอะไรบอกไปไหมเขาอุตส่าห์อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้ว
วันนี้ไปเข้ามาแนวซึ้งมากเลยนะนุ๊ก
เอ อ เนี่ย
เราอย่ามาตลกวันนี้เราต้องซึ้งหน่อย
เออ เนี่ยอยู่กันมาจนถึงโอ้โหเขาก็เป็นเพื่อนเป็นรู้จักกันมาแปดปี แต่ว่าแบบเป็นจริงกันมาแล้วห้าห้าปีแล้ว
ครับ ก็รักแล้วก็ห่วงเสมอ
อืม
ครับสำหรับสำหรับเพื่อนคนนี้ ยังจะอยู่ด้วยแล้วก็ยังจะ คอย support คอยช่วยเหลือคอย อยู่แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ในทุกๆวันเวลาตราบใดที่เราทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่
อืม รีบไปไหนล่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อยู่ก่อนดิ
ไปถึงแก้เลย
อย่าเพิ่งรีบ
เออ
ผมพูดไม่ค่อย
เราใกล้จะประสบแล้ว
ผมพูดไม่ค่อยสละสลวยพูดไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่า
อ่า
ผมเป็นคนที่ ใจแลกใจ
อ่า
อ่า
เออนะครับก็นั่นแหละยังยังจะคงยังคงจะคอย อยู่กับไปไปเสมอนั่นแหละไม่ว่าวันไหนที่มีความสุขมากๆหรือวันไหนที่ชีวิตดิ่งดาวลงแต่แต่ขอให้มันเป็นแบบขอขอให้มันไม่เป็นแบบนั้น
อ่า
เออ
ก็ยังจะมีคำว่านุพดลแล้วก็ชื่อผมอยู่ตรงนั้นเสมอครับ
อ่า
แล้วปายอะค่ะ มีอะไรบอก
คือตลอดระยะเวลาแปดเก้าปีที่ผ่านมา ผมภูมิใจในตัวเขามาก
อืม
ภูมิใจตั้งแต่วันวันที่ วันที่ เขาเป็นนักร้องธรรมดา
อืม
ผมก็ยังภูมิใจที่เขามีงานวันหนึ่งรับงานได้ได้เงินสองพันก็ยังภูมิใจที่เป็นเขา
เออ
วันนี้ เขาอาจจะเติบโตขึ้นไปมากๆเขาก็ยังเป็นสิ่งที่เราภูมิใจแล้วก็ดีใจที่
อืม
ที่วันหนึ่งประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิตตรงนี้
อืม เราก็ส่งความสำเร็จไปคู่กันเนาะ
ต่างคนต่าง support กัน
เออจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ครับ
ร้องเพลงไหม จับมือไว้
รอรอ อ๋อไม่
แล้วไปด้วยกัน
ด้วยกัน
อะไรนะเขาบอกว่ามันมามีเพลงใช่ปะ
อ่า
เออรักนะตะวัน ร้องให้ฟังหน่อยสิอยากฟัง
อยากฟังเหรอ
ห้าปีเออมันเริ่มต้นไง
ห้าปีเพลงใหม่อ่ะ
เออ
เพลงเก่า
เคยฟังพี่พี่เคยฟังป่ะ
เนี่ยไม่เคยฟังสดๆเลยอยากฟังสดๆตรงนี้
เกินไปห้าปีแล้วนะ
โอ้ยไฟมาแล้ว
เออไม่เคยฟังสดๆเลยเนี่ยอยากฟังตรงนี้
เนี่ยแหละเขาเปิดไฟเพื่อให้เราร้องเพลงเลยไป
เออเนี่ย สปอตไลท์มาละ
สามสอง
สองหนึ่งไป่ะ
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานโยนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอให้อยู่แค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วก็ร้องไม่ต มาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้เต้า ว่า
เออ โอเค insert insert